ตอนนี้นะคะเราก็ถึงยอดเขาควนหลนฮิลล์แล้วค่ะ
กรุณาแสดงแอปเออหมอพร้อมไว้นะคะ หรือว่าหลักฐานการฉีดวัคซีนนะคะ แล้วใครที่มาด้วยกันนะคะ มาเซ็นชื่อตรงนี้แค่หนึ่งคนนะคะ แล้วก็มาแสดงบัตรแล้วก็เข้าได้เลยค่ะ
ควนหลนฮิลล์สถานที่เที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา ซึ่งปัจจุบันนี้ควนหลนวิวกลายเป็นที่ท่องเที่ยวที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
ชอบมากค่ะ มันเป็นบรรยากาศที่ว่าเหมือนว่าเรามาอยู่แบบ ต้องมาชมจริงนะคะ เหมือนว่ามีมีไอหมอกมาแล้วก็สดชื่นนะคะเหมือนจับต้องได้อะค่ะ
ผมเปียกหมดเลย
ผมเปียกเลยค่ะ อะไรแบบนี้สดชื่นมากๆนะคะ
ที่เที่ยวแห่งนี้นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับบรรยากาศทะเลหมอกอย่างใกล้ชิด โดยมองเห็นวิวทะเลหมอก สามร้อยหกสิบ องศา ภาพมุมสูงจากข้างบนสกายวอล์ก เราจะเห็นวิวทิวทัศน์ทะเลหมอกทอดยาวกินพื้นที่กว้างสลับกับทิวเขาอันสวยงาม ท่ามกลางแสงตะวันตอนรุ่งเช้า พระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาจากขอบฟ้า บรรยากาศสุดโรแมนติก และหาชมได้ยากท่ามกลางสภาพหนาวเย็น
เรามาตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานและเมื่อคืนค้างคืนกันที่นี่ ครับ บรรยากาศที่นี่ดีนะครับ เพราะว่า เอ่อเราไปเที่ยว ดอยต่างๆของภาคอื่นไปแล้วเช่นภาคเหนือภาคอะไรนะครับ แต่ พอมาสัมผัสบ้านเราที่นี่ นะครับ ก็ไม่แพ้กันนะทั้งวิวทั้ง ทั้งหมอกทั้งอะไรนะครับ มันไม่แพ้กันเพียงแต่ว่ามันอยู่ใกล้ๆบ้านเราก็ไม่เห็นคุณค่านะครับ